หญิงไลฟ์พี่โยนอีกพี่โยนหนูไลฟ์ก่อนหนูอีกอ่ะ
คนครับพี่เรียมคนสวย ที่น่ารักแห่งชลบุรี น่ารักกับหนูเฮ้ย ดูเขามิบดิ ยิง
อืม
ดูกล้องหลังพี่ดิ
<laughs>
ตกใจเลย
เหมือนไส้เหมือนไส้พี่โยนอะ
เหมือนวิญญาณอาฆาต
มีติงแล้วแบบว่า
เลย
มีติงแล้วขิงอะ
ขอบคุณพี่สาวที่มอบกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยเมื่อวาน นี่เมื่อวานเมื่อวานมาเที่ยวก็ ทีหลังต้องทักน้องนะ
เขาไม่บอกว่าหนูมองหน้าก็หนูจำจำได้
ใช่
จำพี่เลียมได้
แล้วหญิงจำได้นะพี่เดียมสรุป
ที่ก็มองหน้าเพราะว่าจำได้ไง
ขอบคุณพี่สุนันทาครับทุกคนใครมีเหรียญบ้างผมฝากกดใจส้มคนละหนึ่งใจได้ไหมอะเป็นกำลังใจให้กัน
ว้ายมาหนึ่งแดง ครับ
กำลังใจ กำลังใจ อ่าขอ
อุ้ยพี่ รอด
อืม
รอดหนู
ของใครอะ ของยิวเหรออ้าวยิวลงไปตอนไหนวะอ๋อซื้อมาเพื่อ
หนึ่งใบแดงช่วยค่ายาน้องยิวโอ้ยขอบคุณนะคะ
ตอนนี้ แช่ในตู้คน
ขอบคุณพี่
หิว
<laughs> ตู้เย็น
หิว
พี่อ่านว่าอะไรอ่ะพี่นัชชาเหรอ
หิว
ใช่
ขอบคุณพี่นัชชานะคะที่ให้ยูหนึ่งแดงนะคะ นี่เขาช่วยค่ายามาหนึ่งแดงเนี่ยลูกขอบคุณค่ะ
โดนหิว
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนี่ย
น้ำหมด
กินแล้วพกกาแฟซื้อมาเหมือนกันนะ
ใช่ป่ะผมส้มใช่ป่ะ
กินยาด้วยลูกกินยาก่อนกินยาสักช้อนก่อน
กินยาก่อน
ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่เนียม
ทุกคนระวังฝนด้วยครับเราไม่สบายมันอยู่นะครับ
อ่า
อือทุกคนระวังฝนด้วยนะคะเดี๋ยวไม่สบายเหมือนอยู่นะคะอุ๊ย ขอบใจนะ ร่วงหมดเลย
เดินทางปลอดภัยนะขอบคุณพี่เนียมนะครับขอบคุณพี่สาวมากๆเลย
พี่แป๊บนึง
ที่มอบกำลังใจให้น้องนะครับ นานๆทีเข้ามานะขอบคุณมากๆเลย
โอ้โห ก็ไม่ได้อีกติดถุง
ทุกกำลังใจที่มอบให้กัน
กินหอมมาก
เก่งมากเลย
ทุกคนรู้
นะอยู่เยอะเพราะว่ายูน่ารัก ยูพูดเพราะ พูดแม่บอกว่าไงว่าถ้ายูพูดเพราะถ้ายูไม่ดื้อคนจะรักหนูเยอะใช่ไหมครับ
ขอบคุณพี่เดียมมากๆเลยนะครับที่มอบกำลังใจให้น้อง วันนี้มีกำลังใจแรกมาแล้วทุกคนห้าใบแดงขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ๋อ แม่เพนสวัสดีค่ะ
คุณพี่อุตสาว เพลงอ๋อใช่ไหม
กินยายังลูกกินแล้วใช่ไหม กินแล้วก็นอนพักผ่อนลูกวันนี้ห้ามกินไอติมนะรู้เปล่า
นะ
ไม่สบายกินไอติมไม่ได้นะโยม
ใช่ไม่สบายห้ามกินไอติม
ใช่ เราเราต้องกินยาเยอะๆแล้วก็ทหารถึงจะกินไอติมได้ใช่ปะ
รู้นี่
ก็รู้น่ะ หนูกินไอติมทุกวันเลยไข้ก็ขึ้นเนี่ย
อ้าวเหรอ คอนโดลูกชายที่ไหนในเมืองเหรอพี่
อืม ตอนนี้นะคะ น้องยิวมีมาหนึ่งใบแดงแล้ว ฝากทุกคนเป็นนางฟ้าเปิดมาอะไรให้หญิงด้วยนะมาช่วย
ลูกแม่อะไรเยอะๆ
มาเมตตาเรา